ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ได้ผลเกินคาด ไม่เคยสูญเปล่า ทำบุญทุกครั้ง อุทิศบุญทุกที ทำให้เป็น ทำให้ถูก เจาะจงลงไป เขาจะได้รับแน่นอน เรื่องราวนี้เป็นแนวปฏิบัติดีๆ ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ ให้เราได้น้อมนำมาปฏิบัติ อันจะทำให้การทำบุญของเราทุกครั้งนั้น ทำแล้วเกิดอานิสงส์ผลบุญจริงๆ และทำไปโดยไม่สูญเปล่าเลย ท่านผู้ฟังครับ ทำบุญทุกครั้ง ต้องอุทิศบุญทุกที ทำให้เป็น ทำให้ถูก เจาะจงลงไป เขาจะได้รับแน่นอน การทำบุญแต่ละครั้งนั้น พระท่านว่า ทำบุญใดๆเสร็จแล้ว ให้รีบอุทิศบุญให้คนอื่นไปด้วย ทั้งคนทำ ทั้งคนรับ ได้เหมือนกันหมด เหมือนจุดเทียนไว้เล่มหนึ่ง และต่อเทียนกันไป คนให้บุญก็ไม่หมด จะเป็นแสงสว่างให้คนอื่นไปด้วย เราชาวพุทธแต่ละคน ล้วนเคยทำบุญให้ทานมาแล้วทั้งสิ้น ทั้งในชาตินี้และชาติก่อน ถ้าจะนับบุญกันแล้ว แต่ละคนก็คงใหญ่เท่าภูเขา แต่หากไม่รู้จักใช้บุญของตนเอง ให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบันชาติ จึงต้องรอตาย แล้วจึงไปรับบุญในสวรรค์ คนทำบุญจึงชอบบ่นว่า ทำแต่บุญไม่เห็นได้สักที ที่เป็นเช่นนี้ ก็เพราะไม่เคยให้บุญแก่เทวดาที่รักษาตัวเอง ไม่เคยให้เจ้ากรรมนายเวรที่ตามจ้องกันอยู่ ไม่เคยให้เทวดาและญาติทิพย์ที่อาศัยอยู่ในเขตบ้านเรือน ไม่เคยให้เทวดาที่รักษาเจ้านายตัวเอง ซึ่งเทวดาเหล่านั้น บางองค์มีบุญน้อย มีฤทธิ์น้อย ท่านจึงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้มาก แต่ถ้าหากท่านได้รับบุญจากเราบ่อยๆ ท่านจะกลายเป็นเทวดาที่มีฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จได้ดังใจหมาย มีบางคนอ้างว่า ทำบุญทุกครั้งก็กรวดน้ำให้เทวดา และเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง ก็ทำกันแล้ว ยังไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือดีขึ้นเลย ให้ท่านผู้ฟังโปรดเข้าใจกันนะครับ ว่าท่านคงให้ไม่เป็น เขาจึงไม่ได้รับ เช่นให้ไม่เจาะจง หรือแสงบุญหมดไปแล้ว จึงมากรวดน้ำให้ เขาจึงไม่ได้รับนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ จากที่กล่าวมาข้างต้น การทำบุญด้วยวิธีการทั้งสามประการนั้น เจ้ากรรมนายเวรเขาจะรับบุญได้หรือไม่นั้น ก็ต้องมีวิธีการให้ที่ถูกต้อง ซึ่งเรามักเรียกในทางธรรมว่า การอุทิศบุญกุศลไปให้ ซึ่งการเชื่อมบุญนั้น ไม่ใช่พิธีกรรมทางไสยศาสตร์นะครับ แต่เป็นการสร้างบุญโดยที่เราตั้งใจ ที่จะโมทนาอุทิศบุญกุศลบุญนี้ ส่งตรงไปที่คนเราต้องการจะให้ ในที่นี้ ก็คือเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ที่เราอยากให้เขาอโหสิกรรม ให้เขาถอนตัวจากอุปสรรคต่างๆ ที่เขามาขัดขวางไว้ ทำให้เราทำอะไรก็ไม่สำเร็จสมประสงค์ หากเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิต ก็คือคนที่เราอยากจะไปขอโทษในเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น หรือจะไปเชื่อมบุญใหม่ กับคนที่เราต้องการไปขอความช่วยเหลือจากเขา หรือคนที่เราต้องทำงานร่วมกัน คนที่ติดต่อทำมาค้าขายกัน คนที่มีปัญหาและอุปสรรคต่อกันในเรื่องต่างๆ ครับว่ากันว่าการเชื่อมบุญ เป็นการกระตุ้นบุญเก่าเพิ่มบุญใหม่ไปพร้อมๆกัน และส่งแรงบุญใหม่นี้ ไปให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อให้บุญบารมีนี้ ช่วยทำการติดต่อในเรื่องที่ติดขัดได้สะดวกยิ่งขึ้น ถ้าคนที่เคยมีบุญร่วมกันมาก่อนก็จะง่าย เช่นได้เคยกระทำบุญร่วมกัน ในวันเดียวกัน อย่างคนที่เป็นพ่อแม่หรือญาติพี่น้อง ก็จะเหมือนมีบุญเก่าไปกระตุ้น แต่ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรอื่น ไม่เคยทำบุญหรือรู้จักกันมาก่อนเลย หรือไม่ก็จำไม่ได้ การเชื่อมบุญก็จะกลายเป็นบุญใหม่ ที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาร่วมกันกับเขา จะเป็นตัวไปเชื่อมให้เรื่องราวต่างๆสำเร็จได้โดยง่าย การเชื่อมบุญนั้นเราสามารถทำได้ตลอดเวลาครับ ทุกครั้งที่มีการทำบุญ ว่ากันว่า การทำบุญนั้นมีได้สามทาง ซึ่งเป็นหลักแห่งการสร้างบุญใหม่ ดังที่ได้กล่าวมา แต่การทำบุญที่ง่ายต่อการกระทำและความเข้าใจก็คือการให้ทาน เช่นการให้ทั้งเงินทอง อาหาร การหยอดเงินลงตู้บริจาค ที่เดี๋ยวนี้มีคนนิยมมาบอกบุญมากมาย การร่วมสร้างศาสนสถาน โบสถ์ วัดวาอาราม การบริจาคหนังสือ หรือการให้ทานเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เงิน อย่างเช่นการให้ความรู้ที่ดี การพิมพ์หนังสือธรรมทาน รวมถึงการไปรักษาศีล และการทำสมาธิภาวนาอันเป็นบุญใหญ่ และสูงขึ้นไป เรียกได้ว่า เรามีโอกาสทำบุญทำทานทุกเวลาและทุกโอกาสเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญแต่ละครั้งนั้น พระท่านว่า ทำบุญใดๆเสร็จแล้วให้รีบอุทิศบุญให้คนอื่นไปด้วย ทั้งคนทำทั้งคนรับได้เหมือนกันหมด ก็เหมือนจุดเทียนไว้เล่มหนึ่ง และต่อเทียนกันไป คนให้บุญก็ได้หมด และยังเป็นแสงสว่างให้คนอื่นไปด้วย ผู้ที่เราควรจะส่งบุญไปให้ได้ ก็ได้แก่พ่อแม่ ญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์ เหล่าเทพเทวดา เหล่าเปรตและภูตผีปีศาจ เจ้ากรรมนายเวร และสุดท้าย คือสัตว์โลกทั้งหลายอีกมากมาย ที่ไม่อาจกล่าวถึงได้หมด ให้ได้รับบุญไปด้วยครับ สำหรับเจ้ากรรมนายเวร ก็ให้เอ่ยหรือนึกถึง แล้วส่งบุญไปให้ เพียงตั้งสติมีสมาธิ แล้วกล่าวด้วยคำว่า อิทัง สัพพเวรีนัง โหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข ครับ เพียงประโยคนี้เอง ที่เป็นจุดสำคัญ และจุดสิ้นสุดของการเชื่อมบุญ ให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญนั้นไป อันคุณงามความดีที่เราได้มอบส่งให้ แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้น เราก็ได้ทำไปหมดแล้ว เมื่อท่านเหล่าเจ้ากรรมนายเวรได้รับรู้ถึงความตั้งใจของเรา ในการปรารถนา ที่จะทำให้ท่านมีความสุขแล้ว เขาก็จะโมทนาบุญให้เรา และยอมอโหสิกรรมให้ ยอมปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระนั่นเองครับ เรื่องการส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนั้น หากเราไม่แน่ใจ ว่าจิตของตนเองมีกำลังกล้าแข็งพอ ก็มีอุปกรณ์เสริมในการส่งบุญไปให้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ของหายากอะไรเลย นั่นคือการใช้น้ำในการช่วยอุทิศบุญ การหลั่งน้ำหรือกวาดน้ำนั้น อันมีความหมายว่า ผลบุญที่เราส่งไป ให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรนี้ จะได้ไหลติดต่อกันแบบไม่ขาดสาย ผู้รับก็จะได้รับบุญอย่างไม่ขาดระยะ เป็นไปได้ด้วยความราบรื่น เปรียบเหมือนกระแสน้ำที่ไหลลงสู่มหาสมุทร ที่ไม่มีวันขาดสาย ทีนี้ผลบุญก็จะส่งไปถึงเหล่าเจ้ากรรมนายเวรได้เต็มๆ ไม่มีการขาดห่วง การกรวดน้ำจึงต้องใช้น้ำกรวด เพราะถือกันตามประเพณีนิยม ที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาช้านาน เวลาที่เราทำบุญสร้างบุญแล้ว พระภิกษุท่านก็จะโมทนาบุญว่า ยะถาวริวหาปุรา ปริปุเรนติสาครัง ห้วงน้ำที่เต็ม ย่อมยังมหาสมุทรสาคร ให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะ อิโตทินนัง เปตานัง อุปกัปปติ ทานที่ท่านได้อุทิศให้แล้ว แก่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์ แก่ผู้ละโลกนี้ไปแล้ว ฉันนั้น อิจฉิตัง ปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชตุ ขอผลที่ท่านได้ปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้ว จงสำเร็จโดยพลัน สัพเพปเรนตุ สังกัปปา จันโทปนารโสยะถา ขอให้ความดำริทั้งปวง จงเต็มที่ เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มณีโชติรโสยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี ท่านผู้ฟังครับ คำว่าบุญ เรื่องบุญ เราจะปฏิเสธไม่ได้ ว่าเราจะทำหรือไม่ทำ ปฏิเสธไม่ได้ เพราะบุญ มันอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ส่งผลให้ความสุข บุญคือความสุข ถ้าทำแล้วเป็นทุกข์ นั่นไม่ใช่บุญ แต่ถ้าเรามาทบมาทวนดูเวทนา แล้วสามารถข้ามทุกข์ไปได้ อันนั้นยอดของบุญ คือมาเพ่งโทษในกายตนนั้น พระพุทธองค์ท่านบอกว่า เป็นบุญใหญ่ อานิสงส์มากกว่าการสร้างโบสถ์วิหาร แต่มันทำได้ยากครับ และคนก็ยังไม่เชื่อ ศรัทธายังไม่ถึง จึงบอกว่าสร้างทานมันง่ายที่สุด สิบบาทก็ได้แล้ว คิดว่าเป็นบุญแล้ว สะสมไปเพราะไม่มีเวลา การจะมาเจริญกายสังขาร ให้มันเกิดทุกข์ก็ไม่มีใครชอบ แต่ถ้าบอกว่าให้มานอนน่ะ ชอบ เมื่อการเพ่งโทษ ตำหนิตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องให้คนอื่นเขาเพ่งดูให้ เราไม่รู้หรอก ในโลกนี้ก็เหมือนข้องป่า รอเวลาเขาจะจับไปเชือดไปแกง หรือไม่ก็ตายเอง นี่เขาเรียกว่ารอวันตาย แล้วก็รอวันพลัดพราก และทุกๆคนก็ยังมีพยาธิ คือคนเรามีโรคเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลา ทำไมเราจะไม่ป่วยเล่า ตื่นมา เราก็ต้องไปหาแล้วในครัว มีอะไรบำรุงร่างกายให้หายหิวบ้าง ความหิวก็เป็นโรคอย่างหนึ่ง ดังนั้น ก็แสดงว่าเราป่วยอยู่ตลอดเวลา แล้วต้องมาเกิด มาหิวอยู่อย่างนี้ อีกนานเพียงใด งั้นก็ขอพูดเรื่องที่มันตื่นตัวสักหน่อย ถ้าอย่างนั้น เขาบอกว่า ข่าวเลือดกำลังจะมา ฟังเป็นนิทานไปเลยก็แล้วกันครับ จะถือว่าเป็นเรื่องจริง พอเรื่องจริง เราก็ไม่ค่อยเชื่ออยู่ดี หมายถึงว่า ข่าวเลือดมันจะมาแบบไหน มันก็มาเป็นภัย แบบกำลังจะมา ที่ไหนบ้างที่จะอยู่ได้ อันนี้ก็น่าสนใจ ที่ไหนก็ตามที่เขาเจริญทาน ศีล ภาวนา ทางเดินแห่งมรรคนี้ ที่นั่นแหละมีรอยเดินแห่งพระบาทประทับ ที่นั่นจะพ้นภัยในวิบัติในสงคราม แต่เราต้องเชื่อก่อน ว่านั้นเป็นรอยพระบาทจริงๆ คือเราต้องเชื่อในทาน ศีล ภาวนา คำจะเชื่อไม่ใช่เราบอกว่าเชื่อ แต่สิ่งที่เราเชื่อ เราต้องปฏิบัติให้เห็น คือเป็นพุทธบูชา คือการปฏิบัติบูชา ไม่ใช่อามิสบูชา เพราะอามิสบูชา โจรเขาก็ทำได้ บุญทาน โจรเขาก็ทำได้ แต่ศีล สมาธิ ปัญญา โจรทำไม่ได้ เพราะศีล สมาธิ ปัญญา ต้องมีอธิษฐานบารมี คือสัจจะบารมี ดังนั้น เราไม่รู้ได้ว่าความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่เรารู้แน่ๆ ว่าความตายจะมีกับเราแน่นอน
อัตนาโจทะยตนัง จงเตือนตนด้วยตนเอง ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ